สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็มาลุยสวนกับยายจอยอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> มาค่ะถอนขี้หญ้ากันเนาะ ถอนขี้หญ้ากันดีกว่า ทำงานค่ะทำงานนะคะเตรียมพื้นที่เนาะ เตรียมพื้นที่สำหรับ เรียกอะไร หน้าร้อนจะมาเนาะ มา ก้มลง ไม่ต้องดูหน้ายายจอยนะ ก้มนี่เก็บไปนะ งาน นี่อะค่ะ ถอนมันออกเนาะขี้หญ้า เป็นอะไรที่ รกหูรกตามาก นี่ นะคะ เนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆจนสุดนู่นนะเนาะ จนสุดเลยค่ะ นะคะ ยายจอยเอาขี้หญ้าออกแล้วยายจอยก็จะเอาเม็ดผักมาโรยนะคะ เอาเม็ดผักมาโรย รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ ส่วนนี้ นี่เลย กับการทำงานที่ไม่รีบเร่งเนาะ ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่า บางวันมันก็ มีแดดบางวันก็ไม่มีแดด เพราะฉะนั้นแล้วยายจ่อยก็วันไหนมีแดดออกเงี้ยยายจ่อยก็ออกมานะ ออกมาทำงานเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ ไปเรื่อยๆ เนาะ ผ่อนคลายค่ะออกกำลังกายด้วย ผ่อนคลายสมองด้วยนะคะ นี่เลย ยายจ่อยก็เอาเศษขี้หญ้าเศษวัชพืชพวกนี้ เดี๋ยวก็เอาไปใส่หลุมนะคะเอาไปใส่หลุม ทำปุ๋ยหมักเนาะ ทำปุ๋ยในดิน นี่เลย อยู่ที่นี่สวนที่นี่ก็ทำกันแบบนี้ค่ะ นะคะ โอ้ย เนี่ยกับการทำงานของยายจ่อยนะ นี่เลย ยายจ่อยจะเอาไปให้สุดนู่นเลยอะนะคะ ดินมันก็จะร่วนซุยแบบนี้เนาะ โอ้ย ยายจ่อยก็ยังขันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่เลย ยังไม่ไปไหนเลย นะ ก็ยังอยู่แค่นี้อยู่เลย นะคะ นี่แหละค่ะกับ วิธีการทำงานของยายจ่อยเนาะ วิธีการทำงานของยายจ่อยเดี๋ยวยายจ่อยจะทำยาวไปนู่นสุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยว เงยหน้าก่อน <laughs> โอเค คลิปนี้ยายจ่อยก็ มาทำงานเนาะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ